ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง ติ๊กต๊อก และ เฟซบุ๊ค แล้วนะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม NatKhammin Gaming ครับ วันนี้ฮะจะมา broadcast กันนะครับผม ปกติคือจะมาเล่นเกมกันใช่ไหมวันนี้ฮะก็ ขออนุญาตมาแบบว่าเป็นแบบเล่าเรื่องอะไรอย่างนี้สักนิดหน่อยละกันนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการพูดคุยกันบ้างนะครับผมหลังจากที่เห็นแต่เราเล่นเกมซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะ ก็ WWE Crown Jewel ครับนะฮะก็จะมาแล้วนะฮะในวันนี้นะครับ วันที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยก็คือวันพฤหัสที่ 21 นะฮะ ก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณ3เอ้ยไม่ใช่สิ5ทุ่มนะฮะตามเวลาบ้านเรานะครับผม ก็แมตช์ออกมาค่อนข้างที่จะเยอะแยะพอสมควรนะฮะรวมไปถึงฮะแน่นอนว่า Crown Jewel ครั้งนี้ครับ ศึก นี้จะมาจัดกันที่ซาอุดิอาระเบียนะฮะก็คือแถวเอเชียบ้านเรานั่นเองนะฮะ ก็ มีแมตช์เยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เหมือนประมาณแบบมา prediction เหมือนเดิมนะฮะ ก็คือเหมือนประมาณแบบมาทายผลกันนะฮะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าจะทายถูกทายผิดนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะฮะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับ ป่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าแมตช์ที่จะเกิดขึ้นใน Crown Jewel ครั้งนี้มีแมตช์อะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลยนะฮะ เริ่มกันที่โชว์ Kick Off นะฮะ ก็ SmackDown Tag Team Champion ครับ The Uso นะฮะ The Bloodline ส่งเข้าประกวดนะครับผมเจอกับ The Hurt Business นะฮะ Shelton Benjamin และ Cedric Alexander นะครับผม แน่นอนว่าพี่น้อง The Uso ฮะเป็นแชมป์ tag team อยู่ในเวลานี้นะฮะ แล้วก็มีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะฮะ กับทาง โรมันเรนนั่นเองหัวหน้าเผ่าของเรานะฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวชูโรงใน SmackDown นะครับผม ขณะที่ The Hurt Business นะฮะ Shelton Benjamin กับ Cedric Alexander นะฮะ เป็น 2 คนที่เพิ่งจะกลับมาฟอร์มทีมกันได้ไม่นานนะฮะ ประมาณ 2-3 อาทิตย์ก่อนหน้านะฮะ เนื่องจากว่า MVP ฮะบาดเจ็บนะฮะทำให้ ทั้งสองคนนะครับ ต้องกลับมาฟอร์มทีมกันนะฮะ หลังจากที่ตีกันนะ <laughs> ตีกันเมื่อช่วง กุมภาที่ผ่านมานะครับผม ก็ดูทรงนะฮะ ถ้าแมตช์นี้ไม่ใช่แมตช์ อาจจะไม่ใช่แมตช์ tag team champion นะฮะ แต่ดูจากทรงแล้วฮะ ด้วยความที่ The Uso นะฮะ เจนจัดกว่านะครับผมคู่นี้อาจจะเป็น The Uso ที่เอาชนะไปได้ แต่แน่นอนว่าโมเมนตัมระหว่าง เซดริกอเล็กซานเดอร์แล้วก็เชลตันเบนจามินหรือว่า The Hurt Business เนี่ยอาจจะเสียก็เป็นได้นะครับผม แต่แน่นอนว่าโชว์คิกออฟฮะเอาอะไรมากมายไม่ได้นะครับสำหรับคู่นี้นะฮะ ก็ คู่นี้อาจจะมีถ่ายทอดสดนะฮะทาง YouTube ของทาง WWE นะครับผมสามารถหาชมฟรีกันได้นะครับ เข้าสู่โชว์หลักนะฮะแมช อันนี้ผมจะไม่เรียงตาม match card นะครับ แต่ว่าคู่แรกนะฮะที่ผมจะหยิบมานั่นก็คือ The King of the Ring นั่นเองนะครับผมแมตช์นี้ก็ ถือว่ามีประเพณีอย่างยาวนานนะฮะ แล้วก็จะมาจัดกันที่ซาอุนะครับผม The Prince ครับเจ้าชายนะฮะฟินบาลอเจอกับซาเวียวูดนะฮะจาก The New Day นั่นเองนะครับผม ก็ ฟินอยู่ SmackDown นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะย้ายมาในศึก Raw นะฮะ เมื่อ draft เสร็จเนี่ยแหละฮะก็คือหลังจบ Crown Jewel นี่เองนะครับผมขณะที่ซาเวียวูดนะฮะก็จะไปอยู่ SmackDown นะครับผมโดน draft ไปอยู่ กับ โคฟี่คิงสตันนะฮะของ New Day นั่นเองนะครับย้ายมา SmackDown นะฮะ คู่นี้นะครับผมฟินก็ถือว่า งานง่ายเนาะถ้าตามหลักนะครับผมฟินเองนี่เจอกับทางด้านของ เซมิเซนในรอบรองนะฮะแล้วก็ รอบก่อนหน้ารู้สึกว่าน่าจะเจอกับทางด้านของเรมิสเตริโอหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะฮะ ก็ ส่วนซาเวียวูดนะครับผมรอบรองนี้ชนะเจนเดอร์มาฮาวนะฮะ มหาราชานะฮะของทาง อินเดียนะฮะ แล้วก็รอบก่อนหน้ารู้สึกจะชนะทางด้านใครสักคนเนี่ยแหละผมจำไม่ได้แล้วกันนะฮะ ก็คู่นี้ฮะถือว่า โมเมนตัมอาจจะอยู่ทางด้านฟินก็เป็นได้นะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยฮะฟินเพิ่งจะแพ้โรมันเรนมาล่าสุดนะฮะใน Extreme Rule นะฮะเป็น The Demon ด้วยนะดันแพ้นะฮะแหมขณะที่ซาเวียวูดนะผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าอาจจะแยก The New Day หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าถ้าซาเวียวูดเป็น King ขึ้นมาใน King ซาเวียวูดนี้เอ๊ะมันจะดูยังไงนะฮะแต่ก็นั่นแหละฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับใน WWE นะครับผม แต่สำหรับผมนะคิดว่า The Prince ฮะเจ้าชายจะกลายเป็นราชานะครับผม นะก็ฟันธงไปที่ฟินบาเลอร์ครับจะเอาชนะได้แล้วก็สร้างโมเมนตัมของตัวเองกลับมาเพื่อที่จะทวงแชมป์ WWE นะฮะใน ครั้งต่อๆไปนะครับผม ขณะที่ฝั่งหญิงก็มีเหมือนกันครับ Queen Crown นั่นเองนะฮะ ก็คือเจ้าหญิงนะฮะ ก็ แมตช์นี้ครับจะเป็นดรูดอปนะฮะผู้หญิง ทรงโตเนี่ยแหละฮะกับเซเลนาเวกานั่นเองนะฮะ ก็สองคนนี้นะครับผมถือว่า ถ้าดูจากฝีมือนะครับดูดอบนี้อาจจะฝีมือดีกว่าอย่างชัดเจนนะฮะ ซึ่ง แมตช์ล่าสุดของเธอนะฮะในรอบรองนี้ชนะเชนาเบรเซอร์นะฮะคือก็เป็นนักสู้ MMA ที่แบบว่าโอ้ยฝีมือร้ายกาจมากนะฮะแต่ว่าดูดอบสามารถเอาชนะมาได้ขณะที่เซเลนาเวกานี้ชนะทางด้านของคาเมล่ามาในรอบรองนะฮะ ซึ่ง ถ้าเป็นแบบ เรื่องของฝีมือจริงๆนะดูดรอปจะดูเหนือกว่านะครับผมแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะฮะ WWE ชอบทำอะไรแปลกๆอยู่แล้วนะฮะ ก็ เป็นไปได้ครับว่าเซเลนาเวกาอาจจะเป็นเจ้าหญิงขี้วีนก็ได้นะ <laughs> นะฮะก็ แมตช์นี้ครับผมอาจจะมองว่าดูดรอปนะฮะอาจจะ ชนะนะแต่ว่าคือถ้าดูจาก บทบาทแล้วอาจจะเป็นไปได้ว่าเซเลนาเวกาครับอาจจะมา เป็นเจ้าหญิงขี้วีนก็ได้นะครับผมแมตช์นี้มองไปที่เซเลนาเวกานะครับผม ต้องบอกก่อนนะฮะว่าแมตช์ของผู้หญิงอะครับผม ปกติแล้วซาอุนี้แทบจะไม่มีแมตช์มวยปล้ำของผู้หญิงเลยนะครับ ปี 2020 นะเพิ่งจะมีแมตช์ผู้หญิงนะครับก็คือน่าจะเป็นนาชายานะฮะ กับทางด้านของ เลซี่อีแวนนะฮะแต่แมตช์นั้นนี่คือใส่ชุดแบบใส่ชุดปกปิดกันมากเลยนะฮะไม่รู้ว่าการที่จะมาปล้ำในซาอุนี้จะมีแบบ ต้องปกปิดไหมหรือสามารถที่จะปล้ำแบบเดิมได้นะฮะใส่ชุดแบบเดิมได้อันนี้ต้องรอดูนะครับถือว่าเป็นแมตช์ที่ค่อนข้างน่าจะสนใจอยู่พอสมควรนะครับผม พูดถึงแมตช์ผู้หญิงครับ แมตช์ที่3นะฮะก็คือ ชิงแชมป์ WWE SmackDown Women Tag Champion นะครับผม ระหว่างเบกกี้ลินช์นะครับสาวผมส้มคนนี้นะฮะกับเบนกาบิแลนะฮะสาวผมเปียแล้วก็ ซาชาแบงค์นะฮะสาวผมน้ำเงินนี่เองนะครับผม3คนนี้ต้องมาชิงแชมป์ WWE SmackDown Women Tag Champion นะครับผมจะพูดว่า Tag Team อีกแล้วนะ ก็3คนนี้ครับมีเรื่องกันมาก่อนหน้านี้นะฮะก็คือในศึก SummerSlam ที่ผ่านมานะครับผมเบียนก้านะฮะในฐานะแชมป์จะต้องเจอกับซาชาแบงค์นะฮะแต่ว่าซาชาแบงค์นั้นไม่สามารถขึ้นมาปล้ำได้นะฮะทำให้กลายเป็นเบกกี้ลินช์ครับที่ return กลับมานะฮะแล้วก็ มาชนะเบียนก้าภายในเวลา 26 วินะครับ หลังจากนั้นก็ตีกันมาเรื่อยๆจนกระทั่งใน Extreme Rule นะฮะซาชาแบงค์ return กลับมาอีกนะฮะแล้วก็มาตีกันนะครับกลายเป็นแมตช์สามเศร้าที่ค่อนข้างชลมุนวุ่นวายเหลือเกินนะครับผม แมตช์นี้นะฮะ เบกกี้ลินช์นะครับในฐานะแชมป์เนี่ยโดน draft มาอยู่ SmackDown นะครับ แล้วก็เบียนก้าเองก็ เอ้ยไม่ใช่สิเบียนก้ากับเบกกี้อยู่ทางด้านของ Raw นะโดน draft มา Raw นะฮะขณะที่ซาชาแบงค์เนี่ยยังอยู่ SmackDown อยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ถ้าข้อมูลผิดผมขอโทษไว้ก่อนเลยนะครับผม แต่แน่นอนฮะว่า แชมป์ ถ้ายังจะต้องอยู่ SmackDown ต่อนะครับ มีโอกาสเป็นไปได้ว่าทางด้านของซาชาแบงค์อาจจะชนะก็ได้ แต่หรือไม่ครับผม อาจจะยังมีอีก choice หนึ่งก็คือแลกแชมป์กันนะฮะ ระหว่างชาร์ลอตซึ่งแมตช์นี้ ศึกนี้เธอไม่มีปล้ำนะฮะชาร์ลอตก็คือลูกสาวของริกแฟร์นะฮะ ก็ตอนนี้เป็นแชมป์ของฝั่ง Raw อยู่นะครับผม มีโอกาสเป็นไปได้ว่าจะแลกแชมป์หรือฮะช่วงนี้ยังปูบทกันเรื่องของWinner Take All ก็คือ 2 เส้นรวมกันนะครับผมหรือรวมเส้นเป็นเส้นเดียวอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งมีความเป็นไปได้ฮะว่า มีความเป็นไปได้ครับว่าอาจจะให้ทางฝั่ง Raw ครับถือแชมป์ SmackDown แล้วก็ ชาร์ลอตฮะไปอยู่ทางฝั่ง SmackDown นะครับเหมือนแลกแชมป์กันอะไรประมาณอย่างนี้ ซึ่ง หรือไม่ฮะมีปูบทอีกบทหนึ่งก็คือว่า ตีกันเพื่อ Winner Take All ฮะใน Survivor Series ที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้านี้นะครับผมก็อย่างไรก็แล้วแต่ผมยังคิดว่าฮะเบกกี้ลินช์ครับ แชมป์ปัจจุบันเนี่ยอาจจะยังครองแชมป์ต่อไปอีกก็เป็นได้นะครับผม ก็คิดเห็นกันยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แมตช์ต่อมาฮะเป็นแมตช์เอาใจเจ้าบ้านนะครับผมมันซอเจอกับมุสตาฟาอาลีนะฮะ ก็ มันซอนี้เป็นนักมวยปล้ำเจ้าถิ่นนะฮะจากสหรัฐนะครับเอ้ยซาอุดิอาระเบียนะขออภัยด้วย ขณะที่มุสตาฟาอาลีนะฮะก็ มีเชื้อสายนะฮะแต่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะว่าเป็นเชื้อสายอาหรับเหมือนกันหรือเปล่านะครับผมแต่คู่นี้นี่ใน Raw นะครับผมช่วง2อาทิตย์ที่ผ่านมาเหมือนตีกันนะฮะจากพี่เลี้ยงเด็กกลายเป็นตีกันซะอย่างนั้นนะฮะ ก็ถือว่าแมตช์นี้ครับเอาใจเจ้าบ้านแน่ๆฮะเพราะว่าดูจากทรงแล้วมันซอฮะก่อนหน้านี้ก็เคยชนะในส่วนของ Greatest Battle Royale นะฮะ เอ๊ะผมใช่ไหมผมจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะฮะแต่รู้สึกว่าแมตช์นั้นนี่คือมันซอเอาชนะได้อยู่นะฮะเหมือนเป็นแมตช์เอาใจเจ้าบ้านนะครับผม ซึ่งดูแล้วแมตช์นี้มันซออาจจะชนะก็ได้นะครับ แล้วก็ไปต่อยอดกันต่อนะฮะในศึก Raw นะครับ เอ้ไม่สี่สองคนนี้โดน draft มา SmackDown นะฮะ ก็อาจจะมีต่อยอดกันอีกนิดหน่อยก็ได้นะครับผมยังไงก็ลอง prediction กันมาดูนะครับ เข้าสู่แมตช์ที่ค่อนข้างที่จะตื่นตาตื่นใจนะครับในแมตช์การ์ดนี้นะฮะ Hell in a Cell Match ครับเอจปะทะกับเซธโรลลินนั่นเองนะฮะ คู่นี้ก็ตีกันมา 8 ล้านรอบแล้วนะฮะ รู้สึกว่า <laughs> ก็ช่วง SummerSlam ที่ผ่านมาครับเอจเอาชนะเซธโรลลินไปได้นะครับ ขณะที่ใน SmackDown เมื่อ 3-4 อาทิตย์ก่อนหน้านี้นะฮะ เป็นเซธเอาชนะเอจไปได้นะครับ แล้วก็คงจะมาสะสางกันในแมตช์นี้อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งเป็นแมตช์ที่เรียกว่าเป็นแมตช์ Hell in a Cell นะฮะ อาวุธยุทโธปกรณ์ใช้ได้หมดเลยนะครับผม ซึ่งดูแล้วมีความเป็นไปได้ครับสองคนนี้draft มา Raw เหมือนกันด้วยนะคะดูจากทรงแล้วครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าเซธโรลินอาจจะชนะก็ได้นะครับ เพื่ออย่างน้อยๆฮะปูบทสู่ความเรียกว่าเป็นความยิ่งใหญ่ของแกนะฮะ คือแบบว่า เอ้ย ฉันสามารถปราบตำนานอย่างเอจได้นะฮะ อะไรประมาณอย่างนี้ แล้วก็ถ้ามีเนื้อเรื่องในส่วนของชิงแชมป์ด้วยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างบันเทิงอยู่พอสมควรนะฮะสำหรับเซธโรลิน แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องดีครับที่เอจเองอาจจะต้องไปพักรักษาตัวอะไรประมาณอย่างนี้ เพราะว่าแกก็ปล้ำมาเยอะแล้วนะฮะ ในปีนี้นะฮะไล่ตั้งแต่ Royal Rumble WrestleMania นะครับ Backlash หรือแม้กระทั่งในส่วนของ SummerSlam Extreme Rule Extreme Rule ผมไม่มั่นใจนะ น่าจะไม่ได้ปล้ำนะฮะ แล้วก็รอช่วงที่ตีกับเซธนั่นเองนะครับผม แต่ผมดูแล้วคิดว่าแมตช์นี้เซธโรลินนะฮะ อาจจะเป็นผู้ชนะก็เป็นได้นะครับ แมตช์ต่อมาครับผมเป็นแมตช์ที่เรียกว่าน่าจะโหดน้อยกว่าแมตช์ตะกี้นะฮะ แต่ว่าก็ยังถือว่าไม่ใช่ Hell in a Cell นะฮะ เป็นแมตช์ No Holds Barred ครับผมก็คือต่อสู้กันไร้กฎกติกานะฮะ อาวุธยุทโธปกรณ์ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่แค่ไม่มีกรงเหล็กเท่านั้นเอง โกเบิร์กครับ เจอกับบ๊อบบี้แลชลีย์ The Almighty นั่นเองนะฮะ คู่นี้ก็บาดหมางกันมาครับ ตั้งแต่ SummerSlam นะฮะ ซึ่งบ๊อบบี้แลชลีย์ช่วงนั้นเป็นแชมป์ WWE อยู่นะฮะ เจอกับโกเบิร์ก ซึ่งแมตช์นั้นคือโกเบิร์กเอาแพ้นะฮะ โดยการที่ MVP ไปตีขานะฮะ สู้ไม่ไหวยอมแพ้ซะอย่างนั้นนะฮะ แต่ว่าหลังจบแมตช์ฮะ ก็คือว่าลูกชายของโกเบิร์กเนี่ยขึ้นมานะฮะ แล้วโดนบ๊อบบี้แลชลีย์ Hurt Lock ไปนะฮะทำให้โกเบิร์กนั้นต้องฟิตร่างกายกลับมาเพื่อที่จะล้างแค้นบ๊อบบี้แลชลีย์นะฮะในศึกนี้ให้ได้นะครับ ซึ่งดูจากทรงนะฮะ ถ้าการเอาคนแก่อย่างโกเบิร์กมาปล้ำเนี่ย ผมคิดว่ายังไงยังไง ซาอุฮะ คิดว่าอยากจะให้โกเบิร์กชนะแน่ๆครับ ดูจากทรงแล้ว ซึ่งผมคิดว่ามันจะทำให้โมเมนตัมของ บ๊อบบี้แลชลีย์นะฮะที่อาจจะยังเป็นแชมป์อยู่ดีๆเนี่ยก็คือโมเมนตัมเสียก็เป็นได้นะครับ ผมคิดว่าดีไม่ดีฮะบ๊อบบี้แลชลีย์อาจจะแพ้โกเบิร์กก็ได้นะครับผม แต่ ก็อย่าให้เป็นแบบนั้นนะฮะ <laughs> เพราะคิดว่าดูจากทรงแล้วถ้าบ๊อบบี้แลชลีย์แพ้นี่คือโอ้โห เสียโมเมนตัมอย่างแน่นอน หรือฮะถ้าบ๊อบบี้แลชลีย์ชนะ ต่อยอดต่อครับสู่การเป็นชิงแชมป์ WWE อาจจะมีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ครับว่า Dream Match ระหว่างบ๊อบบี้แลชลีย์ปะทะบร็อกเลสเนอร์อาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับ ซึ่ง ยังไงก็แล้วแต่ก็ลองคิดเห็นกันมาดูนะครับผม ไหนๆก็พูดถึงเรื่องแชมป์แล้วนะฮะ2แมตช์สุดท้ายครับผม เริ่มกันที่แชมป์ WWE นะครับ Big E เจอกับ Drew McIntyre นั่นเองนะครับผม ก็แมตช์นี้ชิงแชมป์ WWE Champion นะครับ ก็ Big E นะฮะชนะ Bobby Lashley มาได้จากการ Cash In นะครับ กระเป๋า Money in the Bank นะฮะ ขณะที่ Drew McIntyre เองก็ แน่นอนว่าก่อนหน้านี้นี่แพ้ Bobby Lashley มานะฮะทำให้ตัวเองนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะชิงแชมป์อีกแล้วนะฮะ แต่พอ Lashley เสียแชมป์ก็จะมาชิงแชมป์กับ Big E เลยนะครับผม ซึ่งถ้ามองจากโมเมนตัมหลักนะฮะ Big E ฮะอาจจะยังต้อง ชิงแชมป์ เรียกว่าเป็นแชมป์ต่อนะครับผม เพราะว่าส่วนหนึ่งเลยฮะดรูแมคกินไทร์เองโดน draft มาทางฝั่ง SmackDown แล้วนะครับผม ขณะที่ Big E ยังอยู่รออยู่ก็เป็นไปได้ครับว่า Big E อาจจะยังเป็นแชมป์อยู่นะฮะ แต่แน่นอนฮะ ใครๆหลายๆคนก็มองว่าอยากให้ดรูแมคกินไทร์นี้ได้แชมป์นะฮะ จะได้ไปเจอกับทางด้านของ โรมันเรนส์นะฮะ ใน Survivor Series ก็เป็นได้นะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะ ผมยังมองว่า Big E ฮะ อาจจะยังชนะก็เป็นได้นะครับ และก็มาถึงคู่เอกนะครับผมคิดว่าน่าจะคู่เอกนะ บร็อกเลสเนอร์ครับ เจอกับโรมันเรนนะฮะ ท่านหัวหน้าเผ่านะฮะ ท่านมหาจักรพรรดิซามัวหัวโต๊ะนะฮะ โดยมีพอลเฮแมนครับ ซึ่งไม่รู้ว่าแมตช์นี้นี่แก จะอยู่ข้างไหนกันแน่ระหว่างบล็อกกับโรมันนะครับผม ก็คู่นี้นี่ปูกันมาตั้งแต่ก่อนศึก Extreme Rule มาแล้วนะฮะ ซึ่ง บร็อกเลสเนอร์ return กลับมาใน Summer Slam นะครับผมมาเจอกับโรมันนะฮะท้าเจอกันแบบ1 ต่อ 1นะฮะ โดยตอนแรกจะไม่มีแชมป์นะฮะ แต่ไปหลังๆครับคืออยากให้ชิงแชมป์นะฮะ เพราะว่าโรมันเรนนี้เอาชนะทางด้านของ The Demon นะฮะฟินบาลอมาได้นะครับผม ซึ่ง ก็บล็อกปั่นประสาทท่านหัวหน้าเผ่าโรมันซะแบบว่าโอ้โหตกลงแล้วพอเฮแมนกูจะยังจงรักภักดีกับกูอยู่ไหมอะไรประมาณอย่างนี้นะครับผม แมตช์นี้นี่ออกได้3หน้ามากๆเลยนะครับผม คือ1เลยโรมันเรนชนะต่อครับ แต่ก็แน่นอนว่าถ้าโรมันชนะนี่คือโอ้โหปราบมาหมดค่ายแล้วนะไม่รู้ว่าใครจะมาสู้กับแกได้นะครับผม แต่ถ้าบล็อกชนะครับ บล็อกชนะคือยังมีสิทธิ์ที่จะยังพอคิดได้นะฮะว่าบล็อกสามารถที่จะเอาชนะโรมันเรนได้แต่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าโมเมนตัมของโรมันเรนนี่จะเสียไปหรือเปล่านะฮะ ส่วน ก็นั่นแหละครับผมอาจจะเป็นไปได้ทั้งสองหน้านะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะผมยังคิดว่าครับโรมันเรนอาจจะชนะก็ได้และพอเฮแมนต่อให้หักหลังก็จริงครับแต่ว่าดูจากทรงแล้ว นะดูจากทรงแล้วครับโรมันเรนก็อาจจะไม่เอาพอเฮแมนไว้อยู่ก็ได้นะฮะหรือต่อให้พอเฮแมนไม่หักหลังก็จริงนะแต่ว่าก็ยังที่จะแบบว่าระแวง ทางด้านของพอเฮแมนอยู่ก็ได้นะครับผมโรมันเรนแล้วก็อาจจะยังปูบทกันต่อก็ได้นะใน Royal Rumble นะครับระหว่าง บล็อกเลสเนอร์กับโรมันเรนเนี่ยนะฮะ ก็คิดเห็นกันยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับผม ครับท้ายที่สุดนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าแมตช์ทั้งหมดนะครับอยู่ในการคาดเดาเท่านั้นนะฮะไม่ใช่เป็นผลลัพธ์จริงๆนะครับผมซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปดูกันได้นะครับผ่านทางเว็บไซต์ของ WWE นะฮะ WWE Network นั่นเองนะครับผมก็หาซื้อกันแบบถูกลิขสิทธิ์กันได้นะครับหรือว่าใครที่ ติดตั้ง ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่า Tree Broadband เนี่ยสามารถที่จะดู Crown Jewel นี้ได้หรือเปล่าถ้าดูไม่ได้ก็คือก็ต้องซื้อกล่องเอาละ ก็ต้องซื้อแบบทาง WWE Network เอานะครับผมอย่างไรก็แล้วแต่ฮะถ้าชื่นชอบการบอดแคสต์นะฮะซึ่งผมคิดว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอีกไหมนะฮะถ้าชื่นชอบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะถ้ามีข้อมูลใดที่ผิดพลาดครับขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยละกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายฮะ